สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Car parking อีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาแจกเกียร์ GTR R32 414 HP วิ่งดันโลยาวๆ ผมบอกได้เลยเกียร์เนี้ย ถ้าน้ำมันไม่หมดก็หยุดไม่อยู่ ขี่โม้ โอเคครับทุกคนแล้วผมก็อยากให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้รถตอนนี้ผมกำลังตามแจกให้อยู่นะครับผม ถ้าไม่รอก็อดได้หยอกหยอกหยอกกำลังตามแจกให้อยู่นะทุกคน ก็เอาง่ายๆนะ ถ้าเกมนี้มีติดปีกรถอะก็บินอะคันเนี้ยบอกเลย ขี้โม้ชิบหาย ผมบอกเลยว่าวิ่งดันโลได้ยาวๆเกียร์เนี้ย ไอ้ห่าเอ้ย แล้วก็ดันลืมเติมน้ำมันก่อนออกมาขับ โอ้ ขอโทษคนดูด้วยนะครับผม ก็ถ้าเสียงขาดขาดหายหายก็เป็นเพราะว่า งบน้อยทุนต่ำอยู่นะทุกคน ผมเลยอยากให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อผมจะได้มีกำลังทรัพย์ไปซื้อไมค์อัดนะครับผม นั่นไงล่ะเรียบร้อยน้ำมันหมดดันลืมเติมออกมา โอ้หยุดไม่อยู่จริงๆเลยลงข้างทางซะ เติมมันอย่างเงี้ยแหละน้ำมันอ่ะ โดนปรับเข้าไป โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปดูสูตรเกียร์กันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะ ไป โอเคครับทุกคนแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปหรือแจกรถต่อไปเรื่อยๆด้วยนะ ก็ส่วนตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปใส่เครื่องอะไรเลยนะทุกคน สูตรเกียร์ก็ตั้งตามนี้เลยนะทุกคนอาจจะเพิ่มนิดเพิ่มหน่อยลดนิดลดหน่อยนะทุกคน แล้วก็ช่วงล่างก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะเอาที่ตัวเองชอบเลยนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ต้องอะไรเลยนะเราก็กดรีเซ็ตไปเลยโอเคแล้วก็จบกันไปกับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยบุย